สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบ้างไปครับผมอุ้มลี่อภินันท์ครับผมรายงานตัวกับพี่กับน้องครับผมมื้อนี้ มาซองเบิงไฮเบิงหน้าครับพี่น้อง เอออยู่ที่ทุ่งนานะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เราก็กำลังกินข้าวเที่ยงนะครับ พอดีมาซองเบิงไฮเบิงหน้าพุ่นทางพุ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง <laughs> เว้าเรียนเว้าเรียนครับ ตอนนี้อยู่ที่ อ่าร้านสุขใจนะครับ ผมพี่น้อง มันจะอยู่เขตของหนองคายหรือเปล่านะครับ พอดีเสร็จจากธุระมานะครับ ผมก็เลยอ่าแวะมาเบิงนะครับ ผมมากินข้าวนะครับ ผมแต่วิวเพิ่นงามงามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาดูวิวนะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นประมาณแบบว่า สไตล์ เหมือนกระต๊อบเหมือนเถียงนานะครับ ผมตามทุ่งนานะครับเห็นบ่พี่น้องด้านหลัง เดี๋ยวสิกลับกล้องหลังให้เบิ่งอยู่นะครับจักหน่อยก็งามงาม นี่แสงอาจจะบ่พอเด้อพี่น้อง แสงแสงอาจจะเกินนะครับ ผมด้านหลังแสงมันหลายนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องหน้านะครับ พี่น้องครับ มักครับพี่น้องลมเย็นดีครับตอนนี้ ถืออากาศถือว่าแบบโอเคเลยนะครับ ผม ถ้า อยู่ในร่มนะครับ เพราะว่าลม ตลอดเลยนะครับ ผม ลมรวงดีนะพี่น้อง แม่โอพายายโอมากินข้าวครับพี่น้อง <laughs> บอกมือ พอดีพาเพิ่นมาเฮ็ดธุระครับพี่น้อง พอดีขี่กายแล้วก็ได้แวะ กินข้าวหิวข้าวซะเนี่ย กินข้าวแล้วก็สิไปธุระกันต่อยาวๆนะครับ ผมช่วงนี้ โอ้พี่เพิ่นเลี้ยงงัวพร้อมพี่น้อง พามาเบิ่งงัวน้อย งัวน้อยเพิ่งคลอดตัวนี้ เห็นไหมพี่น้อง คักขนาดเลย เดี๋ยวผมกลับเป็นกล้องหลังให้เบิ่งกันแล้วกันเนาะนะครับ นี่ งัวน้อยเพิ่งออก อ้อเพิ่นบ่จงน้องงัวไว้ให้แหน่บ่เนาะ <laughs> โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาติดถนนครับ ตรงนี้จะเป็น ถนนที่ อยู่ระหว่างกลางจากอุดรไปหนองคายนะครับ ผมพี่น้องครับ มันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสไตล์เป็นแบบว่าเถียงนาน้อย ค้อยนาง เนาะนะครับ หรือว่ากระต๊อบ อ่าตามทุ่งนานะครับ ผม เพิ่งสร้างเสร็จเลยบ่กี่เดือนเองครับ ผ่านไปผ่านมาดูอยู่นะครับ ผมทางหนองคาย ตอนนี้เพิ่นสร้างเพิ่งเสร็จนะครับ คนมาเที่ยวก็หลายครับ มาเที่ยวเอาบรรยากาศบ้างนะครับผมแล้วก็ มารับประทานอาหารนะครับผมมันจะเป็นส อ่าประมาณแบบว่าเป็นร้านอาหารไปในตัวนะครับผมพี่น้อง ที่แรกก็นึกว่ามันร้านกาแฟผุนโซนผุนจะเป็นโซนกาแฟครับผมติดถนน นะครับสำหรับผู้ใดสิแวะจอดซื้อกาแฟ นะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดสิมากินข้าวก็มันสิให้ มันสิมีทางมาจอดรถนะพี่น้องออกมาด้านหลังนะครับ บรรยากาศดีตัว ลมว่อยๆดีครับพี่น้อง ถ้าอยู่ในกระท่อมนี่เย็นดีนะครับ ถึงแม้ว่าสิบ่มีต้นไม้นะครับผมคือจั่งจั่งซี้บ่มีต้นไม้บ่มีหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็ลมลมดวงดีครับพี่น้อง มีลมเย็นสบายนะครับ ถือว่าไอเดียเจ๋งมากเลยนะครับผมพี่น้อง อันนี้สงสัยน่าจะปลูกเป็นดอกไม้มั้งนะครับ หรืออาจจะเป็น อ่า พืชผัก เห็นเพิ่นวางท่อวางอันนี้แล้ว เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็เป็นเพิ่นปลูกข้าวนะครับพี่น้องก็เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตไปนะครับ คนก็มาหลายครับพี่น้อง ซุม โซนด้านหลังด้านรับประทานอาหารนี่จะหลายนะครับ แต่ว่าด้านหน้ามันไกล ก็เลย ด้านหลังนี่จะเต็มในจักหน่อยนะครับ อำเภอหนองแสงว่าซั่นอ๋อบ่แม่นแม่นอยู่บ่ ชื่อซุ้มซื่อๆนี่บ่โอ้ยว่ามันอยู่อำเภอหนองแสง เนี่ยคันเข้ามาในร่มนี่ก็สิเย็นแหน่จักหน่อย นะครับ อยู่ข้างนอกนี่ก็สิแดดแล้ว เย็นดีครับ ลมหลวงรู้จักลมหลวงไหมกวิน
ลง
ฮะลมหลวงรู้จักไหม
ลง
อากาศดีครับพี่น้อง
มาแล้ว
ลืมบอกชื่อร้าน มาจะชื่อถ้าพี่น้องตั้งจีมาเนาะก็สิชื่อว่า สุขใจคาเฟ่นะครับผม อยู่ระหว่างเอ่ออุดรกับหนองคาย อยู่ประมาณกลางๆครับพี่น้องครับ
พา
นี่เพิ่นมาเสิร์ฟอาหารนะจ๊ะนี่
ก่อน
อันนี้เขามาเสิร์ฟอาหารแล้วนะครับสิพาเบิ่งเมนูมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวสั่งมามื้อนี้นะครับ อันนี้ ทอดปลาแห้งนะครับผม
อืม
กับต้มไข่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็น ซุป บะเขือบ่ครับ หรือบ้านบ้านผมสิเอิ้นเงียนครับเงียนบักเขือ
อ้าวเว้ยไม่เข้าทันที
แล้วก็นี่อันนะอันบางหันน่ะเป็นเป็นโตอีปู แต่ว่าอันนี้ผมสั่งมาต่างหากเป็นดองอีปูจีนะครับ
อีปอด
อืม ที่เด็ดครับพี่น้อง
อืม
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เอามาพี่น้องกินข้าวนำกันมาที่นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ลองไก่อีกก่อน
เป็นยังไงครับแม่แต้มครับ หืม
แซ่บ
แซ่บอยู่วะ โอ้ได้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเลยเนาะ ได้แม่
แซ่บ
แซ่บหรือเผ็ด
แซ่บ
แซ่บบ่
บ่เผ็ด อยู่บ้านกินเผ็ดกว่านี้
ครับยายโอสิยำบักพริกโซ่ด้วยครับพี่น้อง
เข้า
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
กินแต่ความสุข
มันเป็นข้าว ข้าวสีนี้ได้พี่น้อง ข้าวสีแบบ
กินบ่ก็กินบ่ก็สิแกงหมด
อ่า
โอ้ยเจ็บฟังแล้วเว้ารัดกันแล้ว
เพราะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นนึ่งใส่อั่นดอกอัญชันครับพี่น้อง
เป็นไปเอาอะไร เอาไก่โอ้ยเนาะ
นี่เบิ่งข้าวผัด
อ๋อ
เอาปากกาตาได้ไป
เอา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 คือตีงดูแท้
เอาไปหมด
ยาไปได้กินข้าวบัน
เผ็ดจริงจริงบ่ได้บอกคนจับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยมวย ปะไก่ปะไก่ ไก่
อืม
ชิมเลยเนี่ย
ยังไงแม่
เฮ้ย
แซ่บ เอาไปแล้วเนี่ย
อยู่บ้านกินเผ็ดกว่านี้
เอามาพี่น้องครับผมกินข้าวนำกันวันที่นี้ครับ เติมพลังก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเฮ็ดธุระต่อ นะครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิว่าผมกินอ่างหน้านะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำซั่นเด้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เออไปละเด้อไปละเด้อแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ